สวัสดีครับพี่น้อง FC สำหรับสกลนครโมเดลมาพบกับอ้ายดินดำอีกแล้วครับมื้อนี้มาอ้ายดินดำพามาติดตามนะครับโครงการดีๆที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็มีข่าวจะมาบอกพี่น้องนะครับที่สกลนครโมเดลนะครับว่าเป็นยังไงก่อนอื่นต้องสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับนิดนึงอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ค่ะ อาจารย์ดร.สริการสังทองค่ะ จากราชภัฏสกลนครค่ะ
ค่ะอาจารย์ดรพิจิกาทิมสุขใสราชภัฏสกลนครค่ะ
ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนกรราชพิลาครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ
กิจกรรมมื้อนี้มีอย่างไรครับอาจารย์คือเห็นเกษตรกรมาหลายขนาดเลย
อืมทำอะไรบ้าง
วันนี้เราเป็นขยายผลแล้วค่ะ
ฮะ
ค่ะ
อืม
ขยายผล
ต้องการผู้ร่วมธุรกิจแล้วค่ะ
โอ้โห
ค่ะค่ะเพราะ
ทำอะไรครับอาจารย์
ว่าตอนนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรโดยพืชผักสวนครัวมาพร้อมหมดแล้วนะคะ
โม้ไปนั่น โม้ไปนั่น
เราได้ลงคัดบรรจุซึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์ธนกรโชว์นะคะค่ะ
โอ้โห อาจารย์
ครับอันนี้เป็น
ได้มา
นี่
ค่ะ
ใบรับรองครับมาตรฐาน GMP ครับของอย.ครับว่าพี่น้องกลุ่มผักเฮานี่สามารถที่สิขาย ไปตามห้างสรรพสินค้าส่งออกได้ถูกต้องตามกฎหมายมีมาตรฐานครับ
โอ้โหต้องบอกสิครับพี่น้องนี่คือการพัฒนานะครับพืชผักสวนครัวเนาะกิจกรรมพืชผักสวนครัวนะครับโรงคัดแยกและการปลูกได้มาตรฐานแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับมั่นใจได้เลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ฝีมือเพิ่นทั้ง3คน <laughs> เอาเรามื้อนี้เห็นเกษตรกรมากรอกใบสมัครอีหยังเพิ่มอาจารย์
ก็คือ สมัครเพื่อที่จะเป็นเครือข่ายผู้ผลิต
ก็คือจะปลูกเพิ่มอาจารย์ขยายแปลงปลูกเพิ่มโอ้โห
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะก็คือเกษตรกรภายใต้โครงการสกลนครโมเดลเฟสที่1นี้นะคะสามารถเป็นพี่เลี้ยงช่วยดูแลเพราะว่าสินค้าผลผลิตที่จะเอาเข้าสู่โรงคัดนี้ได้ก็จะต้องมีมาตรฐานจากกระบวนตั้งแต่ปลูกเหมือนกันไม่ใช่เอาที่ไหนมาก็ได้เพื่อที่จะมาเข้าโรงคัดนี้นะคะเพราะฉะนั้นทีมพี่เลี้ยงเกษตรกรเป็นพี่เลี้ยงกับเกษตรกรพร้อมแล้วค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้เราก็มีตลาดรองรับ
ใช่ค่ะทั้งตลาดท้องถิ่น
เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
แล้วก็ตลาด
เป็นตลาดค้าปลีกอื่นๆที่เขาสนใจนะคะ
อ๋อ
ที่ มียอดให้เราได้ส่งไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหนี่คือสุดยอดของสกลนครโมเดลนะครับในอาจารย์ที่ท่านดูแลอยู่นะครับนั่นก็คือกิจกรรมพืชผักสวนครัวนะครับของพี่น้อง เกษตรกรนะครับที่เข้าโครงการน้ำอาจารย์นะครับตอนนี้สมาชิกเราประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
วันนี้เราคิดว่าเราน่าจะได้มาเพิ่มถึงเกือบ50คนได้
โอ้โหแปลว่า50คนแปลงน่าจะรวมแล้วประมาณสักกี่ไร่อาจารย์คาดการณ์ว่าในสกลนครนี่จะปลูกกี่ไร่ครับ
ตอนนี้ครับออเดอร์เฉพาะอันกุ้ยช่ายขาวครับตอนนี้ ที่มีออเดอร์แล้วนี่800กิโลครับอาทิตย์หนึ่งครับ
ต่อสัปดาห์800กิโลต่อสัปดาห์ค่ะพี่ดินดำ
800 กิโลต่อสลากิโลละเท่าไหร่อาจารย์ถ้าส่งเขาตอนนี้เอาราคาส่งไปเลย
ราคาส่ง
ราคาส่งออกจะ
120 ถึง 150 บาท โดยประมาณ
120โอ้โหอาทิตย์หนึ่ง120แปลว่า พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มสกลนครโมเดลนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มพืชผักสวนครัวนะครับ ก็จะมีรายได้เพิ่มได้แน่นอนใช่ไหมครับ ที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือ 10,000 บาทต่อครัวเรือน
โอ้ได้กายครับ
เกินค่ะเกิน
เกิน
ซาวกุ้ยช่ายขาวนี่อ้ายดินดำ
ค่ะเกิน เกินค่ะ
ซาวต้นนี่5ต้นได้400นะครับ
เอา
5ต้นได้กิโลนึง
ห้าต้นกิโลหนึ่งพี่ได้ดำ
โอ้โหแปลว่า
อ่า
ต้องบอกงี้ครับท่านใดที่สนใจนะครับกุ้ยช่ายขาวนะครับ โดยเฉพาะพี่น้อง ที่จะเอาไปจำหน่ายต่อก็ได้นะฮะหรือจะ ซื้อปลีกก็ได้นะฮะติดต่อเข้ามาที่สกลนครโมเดลนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้เบอร์ประสานนะครับ ท่านอาจารย์ทั้ง3ท่านนะครับ หรือกลุ่มเกษตรกรที่ดูแลอยู่นะครับ ท่านใดสนใจอยากชิมลิ้มลองนะฮะกุ้ยช่ายขาวนะฮะฝีมือจากท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับ ทั้ง3ท่านรวมพลังกันนะครับ รวมแล้วจะมาหลายร้อยกิโลแล้วฮะสามท่าน <laughs> ติดตามได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจสกลนครโมเดลและติดตามกิจกรรมดีๆกับพวกเราครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ